<laughs> เมล็ดถั่วแข็ง <laughs> นั่นแหละถั่วแข็ง คลิปนี้จะพาไปดู ธัญพืชใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไป รีวิว แล้วก็จะไปกินเนี่ยเอ เป็น ธัญพืชหรือเป็นเมล็ดเป็นถั่วแข็งอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปถามที่ตลาดเขา เขาก็ไม่รู้จักชื่อชื่อชื่อกลางเนาะเวียงเนาะ เออนั่นแหละ ก็เลย แต่น่าจะเป็นอ่า จำพวกถั่วจำพวกนัทนะครับ นัทนี่คือภาษาไทยนี่คือ อ่าอะไรนะเวียง พูดได้อะไรนะ ธัญพืชใช่ไหม
อืมนัดเหมือนเมล็ดถั่วแข็งพวกเนี้ยไม่รู้
<laughs> เมล็ดถั่วแข็ง <laughs> นั่นแหละถั่วแข็ง เอาไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวทุบให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงอ่ะ นี่ครับค้อนอยู่นี่นะ อ๋อนี่ไงแตกแล้ว
เหมือนแมคคาเดเมีย
เออนั่นแหละ เธอรู้อะไรเธอก็พูดไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอเคไม่มีกลิ่น นี่นี่เป็นอย่างงี้โฟกัสไหม
อืม
อืมเนี่ยเป็นอย่างงี้ทุกคน แล้วก็ อืม เหมือนไอ้ที่ ตอนนั้นเพื่อนเอามาให้กินเลยเบียง
แมคคาเดเมียเหรอขอดูสิกินเลย ก็ชิมด้วยกันสิงอ
อืม <laughs>
ฉันก็อยากชิมเลยเนาะ
อ่ะ อ่ะนี่เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคน อ่ะเปลือก ไอ้ที่หุ้มข้างในเป็นอย่างนี้ อ่ะ ถ้าใครรู้จักชื่อมันก็ เนี่ยเนาะ ก็พิมพ์มาได้นะ ไม่แน่ใจว่าใช่แมคคาเดเมียหรือเปล่า ที่เวียงบอก เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นขนปุกปุยนะเนี่ย มันจะเป็นขนเนี่ยเป็นอย่างนี้อืม <coughs> อร่อยดีเขาบอกว่าต้องเอาไปคั่ว แต่เขาก็บอกว่า โอ้นี่เอาไปทุบอะไรมาเนี่ย มันคืออันอย่างนี้ โอเค อ่ะ โอ้โห เนี่ย เปิด นี่ อ่ะชิม เนี่ยเป็นงี้ อร่อย เหมือน เหมือนอะไรเวียง เขาบอกว่าเขาเก็บมาจากในป่านะครับทุกคน อืม อ่ะเดี๋ยวเธอลองดูบ้างสิ อ่ะ เธอลองทุบบ้างสิ
นี่ไง
<laughs> เป็นไงบ้างอ่ะ เราต้องเอาไปคั่วเนาะ อืมต้องลองเอาไปคั่ว มันมัน หอมหวานเนาะ
อืม
ว่ากินสดน่าจะมีประโยชน์มากกว่าไหม
อืม
เนาะไม่ต้องคั่วแล้วเนาะ
ก็ถ้าขยันก็คั่วหน่อยก็ได้
ว่าคั่วน่าจะสารอาหารน่าจะหายหมดน่ะ น่าจะ กินสดน่าจะดีดีที่สุดน่ะดีกว่า
ค่ะ
อ่ะโอเค
<laughs> ไม่มีเสียง
อ่ะบอกลากล้องก่อนเร็ว
โอเคบ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็คั่วแล้วครับทุกคน เอามาคั่วดูครับว่ามันจะ รสชาติมันจะหอมหวานขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับคิดว่าคั่วมันจะได้เก็บได้นานนะทุกคนเพราะว่า น่าจะกินไม่หมดนะครับอืมก็เลยต้องคั่วนะ